กลับเข้าสู่รายการตลาดวิเคราะห์กับผมกายพลินอีกครั้งครับ เมื่อสักครู่เราเขาเรียกว่า title เรียกน้ำย่อยเกี่ยวกับเรื่องการเขียนหนังสือของดร.ธารดีศรีศักดิ์สกุลชัย แล้วก็พูดถึงบริษัท IBI ก็คือคุณวัฒนศิรินะครับว่าเป็นมาอย่างไร เดี๋ยวช่วงนี้มาเขาเรียกว่ามาลงลึกไปเลยดีกว่าว่า เอ๊ะ ถ้าเลือกบุคคลนี้มาเป็น brand ambassador มันสามารถตอบโจทย์สมาชิกคนเครือข่ายขายตรงได้มากน้อยแค่ไหน เพราะอย่าลืมนะว่าคนเครือข่ายขายตรงเนี่ย ผมว่าประมาณ 8-90% เลยล้วนแต่คนเก่งๆทั้งสิ้น จะมาเติมอะไรให้เขาได้มั่ง ไปค้นหาคำตอบเลยครับ ถามนิดนึงคุณวัฒนศิริ
ครับ
เป็นที่ทราบกันอยู่นะ
ครับ
คนเครือข่ายขายตรงนี้โอ้โหแบบระดับมือเซียนระดับภาคการทั้งสิ้นเลย
ครับ
นี่นอกวงการนะ
ฮะ
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
แล้วมาเติมความรู้อะไรพวกนี้เนี่ยจะเติมอะไรได้มั่งอ่ะ
เมื่อสักครู่นี้
ครับ
ลืมบอกท่านผู้ชมไปนิดหนึ่งนะฮะ
เอามีแถมมีเสริม
นอกจากท่านจะเป็นนักการสื่อสารนักกฎหมายนักวิชาการนักลงทุนนักบริหารและนักจัดการแล้วเนี่ยฮะ
ครับ ฮะ
ท่านยังสวยด้วยฮะ
ต้องขอบพระคุณนะคะลุ้น
นะ ต้องบอกว่าดาราหลายท่านเนี่ยนะฮะสวยสู้ไม่ได้ก็แล้ว
ลุ้นลุ้นข้อนี้อยู่ค่ะ
นึกว่าขาดอะไรมาขาดข้อนี้มา
กัน นะฮะคือนอกจากจะสวยด้วยมีกลิ่นด้วยมีสมองด้วยนะฮะ
อืม ฮะ ครับ
ก็มาช่วยพัฒนาส่งเสริมให้บริษัท IBI Professional เนี่ยเจริญก้าวหน้า
เออ ครับ
อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นว่าทุกๆวันนี้นะครับทุกๆบริษัทเนี่ยมักจะพูดถึงบริษัท IBI Professional
ครับ
เพราะว่าได้ brand ambassador ท่านนี้นะครับ
เออ
มาเสริมทัพให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น
ไม่ใช่เดินยิ้มเฉยถือสินค้าไม่ใช่นะ
เพราะ <laughs> ใช่ครับ
ไปให้ความรู้
ถ้าแบรนด์คนอื่นมาเนี่ยนะฮะก็คือแค่มาโชว์ตัวเดินสายว่าเนี่ยคือแบรนด์นะ
เดินยิ้มถือ
ที่นี่ยังให้ความรู้นะฮะให้ประสบการณ์ชีวิตจริงที่ท่านอยู่ในวงการทองเนี่ยมา
ครับ
20 กว่าปี
ครับ
นำมาถ่ายทอดแล้วก็มาสอนเรื่องการออมและการลงทุนอะไรต่างๆนะฮะซึ่งท่านเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ
ครับ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะเพิ่งเปิดมาเจอนะเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรเมื่อกี้คุย
ครับ ครับ
IBI มันเกี่ยวอะไรกับทองแสดงว่า IBI เนี่ยขายทองนี่ไง
ก็คือบริษัท IBI เนี่ยนะฮะไม่ได้ขายทองนะก็คือ
ครับ เออ
เอาเครื่องนะเขาเรียกว่าเอาจิวเวลรี่หรือเอาเครื่องประดับที่ทำจากทองมาเป็นตัวสินค้าหลัก
อ๋อของ IBI
ใช่ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นในฐานะที่ท่าน brand ambassador ท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจของท่านอยู่แล้ว
อ๋อครับ
นะครับนอกจากจะเป็น brand ambassador มาเดินให้สมาชิกเห็นว่าสวยด้วยนะฮะ
เออ ครับ
ก็ยังมาสอน
สอนให้วิธีการ
นะมาแนะนำมาสอนให้กับสมาชิกเนี่ยได้มีความรู้เกี่ยวเรื่องการบริหารจัดการเรื่องเงิน
ครับ อืม แล้วการตอบรับสมาชิกเป็นไงวะ
การตอบรับสมาชิกตอนนี้บอกว่าดีมากๆเลยครับ
happy ไหม เออ
เวลาท่าน brand ambassador ขึ้นพูดที่ไหนก็ตามนะฮะ
ขึ้นพูด เออ
ก็จะบอกว่า มีสมาชิกให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะฮะ
ครับ
บางที พูดเนี่ยนะฮะต้องบอกว่า เวลาสมาชิกฟังแล้วเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์จากการที่ดร.ธรดีนะศรีสัตกุลใจสื่อสารผ่านบริษัท
อืม ครับ
จะได้มีความรู้อะไรต่างๆเนี่ยไปปฏิบัติได้แล้วก็เป็นผลจริงๆนะฮะ
อืม
ทำได้จริงๆเพราะว่าท่านสอนให้รู้จักประหยัดนะรู้จักการอดออมรู้จักการออมรู้จักการลงทุนแบบนี้นะ
ฮะ แล้วสมาชิกหรือผู้นำเนี่ยเขาเชื่อเหรอเพราะส่วนใหญ่ผมเขา
ครับ ครับ
ได้คนสอนเยอะพูดถึงนะแล้วก็เชื่อเหรอ
คือคนสอนเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าคนสอนบริษัทเครือข่ายส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือ
เชื่อไหม ทั่วๆไปทั่ว
บางคนเนี่ยไปจำตำราของคนอื่นมาสอน
อืม
แต่ดร.ธรดีศรีสัตกุลใจในฐานะที่เป็น brand ambassador ของบริษัทเนี่ย
ครับ
จะสอนจากประสบการณ์ตรงของตัวเอง
ก็คือความสำเร็จที่แท้จริง
ใช่ครับอย่าง
ไม่ได้อ่านตำราแล้วมาพูดเยอะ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 
ไม่ได้อ่านตำราฮะอย่างนี้ฮะ
อ่า
เปิดตำนานซ้อมหัวใจพันล้านแบบเนี้ย
ฮะเออ
คนที่จะสำเร็จลักษณะแบบนี้ได้จะต้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถจริงๆ
ครับ
โอกาสที่จะหาคนที่มีความรู้ความสามารถแบบนี้มาเป็น brand ambassador หรือมาส่งเสริมบริษัทเนี่ยต้องบอกว่ายากมากนะครับ
แทบจะหาไม่เจอนะในวงการเครือข่ายเนี่ยไม่มีนะไม่มีนะ
แทบจะหาไม่เจอเลย ไม่มีเลยฮะไม่น้อยมากฮะส่วนใหญ่ก็จะเอาแม่ทีม
อืม ใช่
หลักๆที่ประสบความสำเร็จได้รายได้หลักล้าน2ล้าน3ล้านต่อเดือนเนี่ยจะมาโปรโมทหลังจากนั้นก็จะไปอยู่ค่ายอื่นแต่ดร.ธรดีไม่เคยอยู่ในธุรกิจเครือข่ายมาเลย
อืม อืม ฮะ ก็
นะครับแต่ว่ามีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการ
ฮะ ครับ
ในเรื่องของการเงิน
ครับ
ในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการ
อืม
management ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทอื่นเนี่ยต้องบอกว่า ไม
ไม่มีแบบนี้
ม่มีแบบนี้เลยครับคุณกายครับ
ครับ ถามนิดนึงอะดร.รันเดียเวลาเราสัมผัสนะอย่าลืมนะว่า อาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ยมันหลากหลายมากเลย
ค่ะ
ร้อยพ่อพันแม่หลากหลายการศึกษาหลากหลายความรู้วัยเวยอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
การที่มีโอกาสเข้าไปสื่อสารหรือเข้าไปให้คำแนะนำพวกนี้นี่เป็นไงฮะความรู้สึก
คือ ครั้งแรกเลยนะคะคุณกายดิฉันเองก็ไม่เคย
ครับ
คิดไม่เคยฝันนะคะว่าอาชีพเครือข่ายเนี่ยจะเป็นอาชีพที่มหัศจรรย์อะไรขนาดนี้นะคะ
ฮะ ครับ
ดิฉันต่อสู้ในโลกของธุรกิจมานะคะอายุ 40 กว่าปีนะคะว่าดิฉันเจอแบบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วที่มันโหด
สาหัสแล้ว
สาหัสแล้วนะคะแต่ดิฉันมาเจอธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่ดิฉันต้องยอมรับว่าเป็นธุรกิจที่มหัศจรรย์และเป็นธุรกิจที่น่าสนใจ
เออ ครับ
มากๆนะคะ
อืม
เดิมทีนะคะก่อนที่จะมาเจอกับ IBIP นะคะดิฉันเองทำมูลนิธิธรดีศรีศักดิ์สกุลชัยอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ
ปัจจัยหรือว่าวัตถุประสงค์หลักนะคะที่ดิฉันอยากจะทำมูลนิธิก็คืออยากจะถ่ายทอดนะคะองค์ความรู้ต่างๆที่เราได้ต่อสู้ดิ้นรนมาทั้งชีวิตนะคะ
อืม ครับ
อยากจะถ่ายทอดเพื่อเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นวิทยาทานนะคะเป็นแนวทางในการที่จะให้
เป็นวิทยาทาน ครับ ฮะ
น้องๆเยาวชนหรือบุคคลที่ ลำบากหรือว่าไม่มีทางที่จะดิ้นรนในการทำธุรกิจหรือทำมาค้าขายนะคะเอาชีวิตของดิฉันไปเป็นแบบอย่างนะคะว่าการที่เราต่อสู้นะคะขอให้ใจเราอย่าแพ้นะคะสักวันหนึ่งมันจะสำเร็จดิฉันคิดอย่างนี้นะคะ
อืม ครับ อืม ครับ
ก็เลยถ่ายทอดเรื่องประสบการณ์ของตัวเองในการทำธุรกิจโดยเฉพาะเรื่องธุรกิจค้าทองคำ
ครับ
นะคะให้ความรู้กับบุคคลทั่วไปนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่คุณไม่รู้จะทำมาค้าขายอะไรนะคะดิฉันก็จะสอนตั้งแต่เบสิกเลยว่าการทำธุรกิจแม้แต่ขายปลาทูนะขายผักนะ
ฮะ อืม
ขายก๋วยเตี๋ยวขายส้มตำอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณจะต้องคิดแบบนักลงทุนคุณอย่าคิดแบบแม่ค้าพ่อค้าเท่านั้น
ครับ
เพราะถ้าคุณคิดแค่นั้นนะคะคุณก็จะเป็นแม่ค้าอยู่ตลอดชีวิตดิฉันก็เลยเอาแนวความคิดที่ดิฉันได้เรียนมาทั้งหมดนะคะมาสอนทุกคนว่าการที่คุณจะทำธุรกิจได้ใจคุณต้องใหญ่คือสอนตั้งแต่เบสิกตั้งแต่ทฤษฎีเลยค่ะว่าคุณต้องเป็นคนแบบไหนคิดแบบไหนความคิดต้องคิดบวก
อืม ฮะ
นะคะอย่าคิดลบนะอย่ามองโลกในแง่ลบนะคะแล้วใจต้องอดทนใจต้องอึดพอนะในการที่จะดิ้นรนทำธุรกิจคือสอนมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมาเจอกับบริษัท
ครับ อืม IBI
MLM ซึ่งทำ เครือข่าย
เครือข่าย
ที่ใช้ เครื่องประดับ
ผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะที่ทำจากทองคำแล้วมันก็มาตรงกับคอนเซปต์ดิฉันเพราะว่าดิฉันอยากจะให้คนไทยนะคะทั้งประเทศนะคะมีโอกาสได้
ทำจากทอง ครับ อืม ฮะ
ออมทองคำเป็นสินทรัพย์ที่เก็บไว้ในบ้านนะคะเพราะว่าสินทรัพย์ที่คุณเก็บไว้นะคะทองคำเป็นสินทรัพย์ที่สามารถแปลงเป็นเงินสดเมื่อไหร่ก็ได้
ฮะ อืม
คุณกายเพราะฉะนั้น
ครับ
ชีวิตดิฉันเติบโตมาได้ทุกวันนี้นะคะอย่างที่ดิฉันได้นำเรียนในหนังสือของซ้อหัวใจพันล้านนะคะ
ฮะ
ดิฉันจะบอกเลยว่าดิฉันเติบโตมาได้เพราะการเก็งกำไรทองคำ
อืม
หรือใช้ทองคำเป็นตัวแปรในการที่จะ ปรับตัวเองจากแม่ค้ามาเป็นนักธุรกิจนะคะ
ครับ
ดิฉันเคยซื้อทองคำตั้งแต่ทองคำราคา 4,800 บาทคุณกาย
ครับ
วันหนึ่งทองคำมันกระโดดขึ้นไปถึง 26,000 บาท
อืม
ดิฉันซื้อทองนะคะเก็บไว้ในบ้านใช่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะก็เก็บใส่ตู้เซฟใส่อะไรไว้ปรากฏว่าพอวันที่จะมาขายทองมันออกลูกออกผลนะคะ
เก็บไว้ ฮะ ฮะ อืม
สามารถที่จะแปลงเป็นเงินขึ้นมาอีกหลายๆเท่าตัวอันนี้คือเสน่ห์ของทองคำที่ดิฉันอยากให้พี่น้องคนไทยนะคะได้มีโอกาสมาสัมผัส
ฮะ อืม เริ่มสะสมวันทีละนิดใช่ไหม
ทีละนิดค่ะมีน้อยก็สะสมน้อยนะคะ1 สลึง2สลึง
ฮะ ครับ เออ
อันนี้คือสิ่งที่ดิฉันปฏิบัติมาตั้งแต่เด็กๆเลยก็ว่าได้นะคะจนกระทั่งโตขึ้นโตขึ้นก็จะแบ่งเงินเก็บซื้อทองซื้อทองมาโดยตลอดคราวนี้พอมาเจอธุรกิจเครือข่ายที่คุณวัฒนศิริ
เป็นประธานอยู่
เป็นประธานอยู่แล้วก็มีโอกาสได้เจอกับพี่น้องนะคะที่เขาทำธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจขายตรงนะคะดิฉันเห็นหลายๆคนนะคะบุคลิกดีมากๆแต่งตัวดีมากๆนะคะ
ครับ เออ
แต่คุณกายเชื่อไหมคะแบบหลายคนนะคะมี ต้องขออนุญาตพูด
ไม่ค่อยมีตังค์
ไม่มีตังค่ะ
ไม่ใช่ค่อยไม่ค่อยมีหรอกคือไม่มีตังค์
แล้วมีดิฉันแปลกใจนะคะ เจอผู้บริหารบริษัทขายตรงท่านหนึ่งนะคะ
ครับ
ดิฉันสอนเรื่องการออมและการลงทุนคือเปิดที่บ้านตัวเองเป็นบ้านนะคะสำหรับแม่บ้านที่ไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วอยากจะมาเรียนรู้เรื่องการออมและการลงทุน
อ่า
เรียนรู้เรื่องการทำธุรกิจทองคำทำอย่างไร ซื้อขายทองคำผ่านตลาด Gold Future ทำยังไง ดิฉันสอนฟรีเอาประสบการณ์ตัวเองสอนฟรีนะคะเผอิญว่ามีภรรยาของผู้บริหารเครือข่าย
ฮะ
บริษัทเครือข่ายขายตรงท่านหนึ่ง พาภรรยามาเรียน ส่วนตัวเองก็ทำธุรกิจขายตรงเป็นผู้บริหาร
อืม
ปรากฏว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งนะคะ ท่านเอาจดหมายมาขอยืมเงินดิฉันไปจ่ายค่าเทอมลูก
ฮะ ครับ
นี่คือจุดประกายที่ทำให้ได้มารู้จักกับ IBI
ที่สำคัญนะเวลามันหมดเลย
อ้าวทำไมหมดเร็วล่ะคะ
แต่ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร คือถ้าเกิดท่านผู้ชมนะสนใจอยากจะเข้ามาได้ฟังเรื่องดีๆเนี่ยโทรมาเบอร์ข้างล่างนี้ จะมีเทคนิค เล่า3 วัน 3 คืนก็ไม่จบท่านผู้ชม
ก็เดี๋ยว
เพราะเรื่องนี้มันเป็น
ก่อนอภิกายฮะก่อนจะจบรายการขอนิดเดียว
เหลือเวลาอีกนิดเดียวอันนิดเดียวฮะฮะ
ก็คือ วัฒนธรรมองค์กรของบริษัท
ครับ
IBI Professional นะฮะก็คือเราจะมีคุณธรรมจริยธรรมในการทำธุรกิจ
ครับ เออ
เพราะเราอยู่กับเงินเงินทองทองถูกไหมฮะ
ครับ
จะต้องมีวินัยนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นครอบครัวที่มีความสุขมากๆขอเรียนเชิญเพื่อนๆสมาชิกหรือผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะสนใจที่จะมา
อืม อ่า โทรมาเบอร์ข้างล่างนี้
ร่วมงานกับบริษัทเราแล้วข้างล่างนี่เลยครับ
มาคุยกันก่อนก็ได้พูดถึง
มาคุยกันก่อนนะเราไม่ต้องการเงินท่านนะให้ท่านมาดูก่อนว่าบ้านเราอบอุ่นแค่ไหนครับ
เออ อ่า ครับครับนี่เลยท่านผู้ชมครับคือเวลาหมดจริงๆนะครับ <laughs> วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับจากบริษัท
ครับ
IBI Professional นะครับที่ให้เกียรติร่วมรายการครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ติดตามชมรายการตลาดวิเคราะห์ได้ใหม่นะครับวันและเวลานี้แหละครับสำหรับวันนี้เรา3คนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ